ทุกคนผมอยู่หน้าตู้ไอติมครับ แล้วก็มาเจออันนี้ มันเขียนว่าทุเรียนหมอนทองแช่เยือกแข็ง มันคืออะไร แล้วมีน้อยหน่าด้วย มีมะม่วงด้วย ก็ไม่รู้ว่าใช่ไอติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวซื้อไปดูแล้วกันนะ น่าจะประมาณ300 บาทรวมๆกันแล้ว นี่ครับ ไม่รู้มันแช่เยือกแข็งมากขนาดไหนนะ เนี่ยซื้อมามีทุเรียนมีมะม่วงแล้วก็น้อยหน่า แล้วก็มีทุเรียนอีก2แท่ง อันนี้ก็ซื้อมาลองดู เดี๋ยวมาลองทุเรียนก่อน อันนี้น่าสนใจดีนะ เป็นทุเรียนแบบอัลมอนด์อ่ะ มีช็อกโกแลตเคลือบแล้วก็มีอัลมอนด์อยู่ข้างใน ส่วนอันนี้เป็นแบบทุเรียน coconut ก็คือทุเรียนไส้มะพร้าว เป็นของดังของไทย2อย่างครับ คือมะพร้าวแล้วก็ทุเรียน ส่วนผลิตภัณฑ์แช่เยือกแข็งเดี๋ยวเก็บไว้ดูนะครับ มา unbox 2นี้เลย ทุกคนอันนี้เฮ้ยมันทุเรียนจริงอ่ะ มันเขียนว่าทุเรียน fruit stick เฮ้ยผมประหลาดใจนิดนึงนะ เดี๋ยวมันมีประมาณ5อันนะครับผมน่าจะกินได้หมดก็แบ่งกินนะครับ โหอย่างแข็ง นี่มันคือทุเรียนแช่แข็งนั่นแหละ แข็งโป๊กเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเขี่ยน้ำแข็งออกก่อน มันมีวิธีกินไหมเนี่ย นี่อ่านเข้ามาเขาบอกว่าทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องไว้3นาทีนะ แล้วก็จะพร้อมกิน ว้าว อันนี้เราแบ่งมาบางส่วนก่อนดีกว่า เพราะว่าเรากินไม่หมด ที่เหลือจะได้ไปแช่แข็งต่อ คือทุเรียนเลยอ่ะ คือทุเรียนจริง ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นต่อนะ จะได้ไม่เสียดายของ หัวแพงแพง แท่งละแบบราคาเป็นร้อยอ่ะ ต่อมาดูนี้ดีกว่า นี่ อันนี้แกะเลย ปึ๊บ ว้าว ดูดิ ดูดิ เฮ้ย น่ากินนะเนี่ย ว้าว อันนี้ก็แช่เยือกแข็ง <laughs> อันนี้ก็ทุเรียนเคลือบช็อกโกแลตดูดิ โอ้โห ข้างในน่าจะมีแอลมอนด์ ก็เดี๋ยวเราแบ่งมาบางส่วนนะมากิน ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวมันจะปนกัน โอเค โอเค ตอนนี้แล้วก็เก็บ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปแช่เยือกแข็งต่อ <laughs> นี่ใส่กล่องนี้ไว้ครับ แล้วก็ไปแช่เย็น มาเขาบอกว่าวางไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ3นาทีนะ อันนี้น่าจะได้แล้ว เราก็มาลองกินกันเลย นี่ ลองกินนี้ก่อน นี่น่าจะเป็นทุเรียนมะพร้าวนะ นี่ทุเรียนมะพร้าว สภาพก็จะแบบ กินเลย เฮ้ย ไม่ต้องรอหน้าทุเรียนครับ ซื้อทุเรียนแช่เยือกแข็งเนี่ยแหละกิน กลิ่นมะพร้าวก็จะหอมๆนะ โห ส่วนทุเรียนแบบไม่ค่อยมีกลิ่นทดแทนได้เฮ้ยโหกลิ่นมะพร้าวแบบหอมเลยเข้ากับทุเรียนด้วยอันนี้ดีนะแต่ผมอ่ะไม่ใช่คนชอบกินทุเรียนนะครับไม่ค่อยได้กินเลยนานๆกินทีซึ่งก็นี่แหละคลิปนี้มาดูนี้ต่ออันนี้คือทุเรียนช็อกโกแลตแล้วก็มีอัลมอนด์ โหช็อกโกแลตเป็น dark chocolate นี่เขาเขียนว่า dark chocolate ซึ่ง dark chocolate อ่ะมันจะอร่อยก็ต่อเมื่อกินกับผลไม้นะครับหรือว่ากินกับอย่างอื่นนะถ้ากินเปล่าๆอ่ะจะไม่ค่อยอร่อยกินยาก แล้วกินกับผลไม้อร่อยเลยซึ่งนี้เอา dark chocolate กินกับทุเรียนก็โอเคนะแล้วก็มีอัลมอนด์ด้วยหอมๆกรุบๆโห เฮ้ยเฮ้ยนี่สองอันนี้คือดีนะกินไปนิดเดียวแต่ว่าแบบโอ้โหรู้เลยว่ามันเยี่ยมครับมันเหมือนขนมทุเรียนที่ผมไม่เคยกินอ่ะ <laughs> เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะก็น่าจะอร่อยใช่ไหมอันนี้เป็นทุเรียนมะพร้าวที่ก็อร่อยเหมือนกันส่วนนี้เป็นทุเรียนช็อกโกแลตที่ก็อร่อยครับแปลกดีแปลกดีไม่จำเป็นต้องกินอันนี้ก็ได้นะไปซื้อช็อกโกแลตมา dark chocolate แท่งๆอ่ะมากินกับทุเรียนก็น่าจะอร่อย ก็ถือว่าเฟี้ยวดี เป็น Product of Thailand ด้วยนะครับก็สนับสนุนนะสนับสนุนนี่โหไปขายต่างประเทศนี่ก็ไม่อาย เจ๋งเจ๋ง มาต่อมามาดูผลไม้แช่เยือกแข็งอย่างอื่นทุเรียนแช่เยือกแข็งน้อยหน่าแช่เยือกแข็งแล้วก็มะม่วงแช่เยือกแข็งผมชอบคำนี้มากเลยแช่เยือกแข็งเอามานี่3อย่าง ต้นตอแห่งคลิปนี้นะครับนี่น้อยหน่าอ๋อมาเป็นแท่งเหมือนกัน น้อยหน่าก็เป็นแท่งนะ อ๋อหรือทั้งหมดนี้มันคือแท่งหมดเลย แต่เป็นแบบเป็นซองทึบหมดเลยอะทั้งหมดเนี้ย เอาอะไรก่อนดีเอามะม่วงแล้วกันธรรมดาสุดนะมะม่วงแช่เยือกแข็ง แต่สำหรับชาวจีนอะมะม่วงก็หากินยากนะครับทุกคนรู้จักร้านแมงโก้แทงโก้ป่ะอยู่ที่สยามนะเป็นแบบร้านดังสำหรับชาวจีนต่างชาติมาก็พาไปร้านนี้ อึ๊บคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยครับเขาก็จะไม่มีมะม่วงกินมั้ง มาแกะแล้วข้างในเป็นงี้ ว้าวเฮ้ยมะม่วงจริงเฮ้ยทั้งผลเลยปะเนี่ยหรือว่าเขาทำรูปร่างให้มันเป็นงี้นี่ครับมะม่วงจริงไม่ติงนัง เฮ้ยวิธีการบริโภคสามารถรับประทานได้ทันทีเมื่อออกมาจากช่องแช่แข็ง คือกินได้เลยเขาบอกกินได้เลยก็ นี่ ส่วนที่เหลือนี้เก็บไว้นะครับเพราะว่าเรากินหมดทีเดียวเนี่ยจะ เสียได้ตังค์ไปนิดนึงแท่งนี้น่าจะประมาณแบบ100อ่ะ อ่ะเก็บ นี่ครับมะม่วงแช่เยือกแข็งว้าวน่ากินน่ากิน เหมือนไอติมเลยอะ เป็นมะม่วงสุกนะครับแต่พอแช่แข็งแล้วมันเหมือนไอติมมากอ่ะ ดีจัดๆ เฮ้ย โคตรอร่อย เอามะม่วงสุกไปแช่เย็นครับ กลายเป็นไอติมมะม่วงเนี่ยแบบเข้มข้นมากอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองนะ อันนี้คือโหไม่อายอ่ะ ไม่อายต่างชาติอ่ะ ไปขายต่างชาติไม่อายเลย มา เอาอะไรต่อ ทุเรียนดีกว่า ทุเรียน นี่ ทุเรียนแช่เยือกแข็งนะครับ ฮึบ ว้าว โอ้ น่ารัก เป็นภู โอ้ย ไม่ใช่หมีภูนะครับ หมายถึงว่าเป็นภูทุเรียนเนี่ย อันนี้ก็แบบเอาออกมาสามารถรับประทานได้ทันทีเลยเหมือนกัน มา แบ่งออกมา ว้าว <laughs> กินเลยนะ กินเลยนะ ที่ผมมาใช้ฟันกัดเพราะว่าจะเก็บไว้นะครับ ฟันกัดเดี๋ยวจะมีแบคทีเรียอะไรเงี้ย โห ตื่นเต้นอ่ะ โห เฮ้ย ต้องลองเหอะ โอ้โห ผมไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เหมือนไอติมเลยเนื้อมันละลายไปเลยครับ แต่เป็นเนื้อทุเรียน คือทุเรียนอ่ะมันน่าจะสุกมากจนแบบเละประมาณนึงอ่ะ แต่ว่ารูปทรงมันยังอยู่อ่ะ หรือว่าอันนี้มันเป็นปริ้นเป็นพิมพ์ออกมาก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นทุเรียนแท้แหละ เป็นเนื้อทุเรียนจริงๆครับ เนี่ยดูดิ บ้าไปแล้ว เฮ้ยผมขอชื่นชมเลยนะ บริษัทอะไรเนี่ย บริษัท Alchemist สร้างสรรค์ดีครับ ก็คือเป็นคนไทยอ่ะที่เอาผลิตภัณฑ์มาแบบพัฒนาให้มันมีคุณภาพสูงนะ ผมว่าน่าสนับสนุนเยี่ยมเลยครับ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไทยอ่ะ ถ้านึกถึงขนมแบบหรือว่าอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ที่เขาพัฒนาแพคเกจจิ้ง พัฒนาสินค้าในท้องถิ่นนะครับ สินค้าแบบโอโทท็อปอะไรเงี้ยครับ ให้มันมีคุณค่าขึ้นมาได้ มาต่อที่น้อยหน่า อันนี้เดี๋ยวผมกินให้หมดเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องแช่แข็งเยอะ ว้าว อันเนี้ยผมเริ่มมั่นใจแล้วมันคือปริ้นนะ น้อยหน่าของจริงไม่ใช่น้อยหน่าตรงนี้อ่ะ อ๋อ มันคือไอติมเหรอ หรือมันคืออะไรอ่ะ อ่ะ จิ้มมา ว้าว เนื้อสัมผัสน่าจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ นี่ อันนี้คือเนื้อน้อยหน่า แต่เขาพิมพ์ให้มันได้รูปทรงแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นเนื้อน้อยหน่าบดอะ ไม่มีเม็ดด้วย เนี่ย ดูดิ นี่ผมมีน้อยหน่ามาด้วย น้อยหน่าของจริงนะ แต่ว่ามันเน่าแล้วอะ บอกมาคงกินได้น้อยมากครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าส่วนไหนพอกินได้บ้าง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ มา เนี่ยข้อดีที่เอาผลไม้พวกนี้มาแปรรูปก็คือมันเก็บได้นานครับ ส่วนพวกนี้นี่ตั้งไว้นานไม่ได้ มันเสีย นี่น้อยหน่าของจริง มาเปรียบเทียบกันสิ ของจริงต้องดีกว่านะครับ อ๋อยังกินได้นี่ ข้างนอกเริ่มดำแล้วแต่ก็ยังกินได้เยอะอยู่นะ เจ้าของผลิตภัณฑ์บอกเอามาแข่งอะของสดอย่างนี้จะสู้ได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวกินเทียบกันเลยนี่จะกัดไปเลยครับเพราะว่าจะกินให้หมดไปเลย อันนี้กินง่ายแบบไม่ต้องคายเม็ดนะไม่ต้องแบบอะไรแต่ว่าไอตัวเนื้อมันจะเป็นส่วนที่เนี่ยเป็นส่วนที่ติดกับเปลือกอะแต่ไอส่วนที่ติดกับเมล็ดเนี่ยมันจะไม่ได้ texture นั้นเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบน้อยหน่าตรงที่เนี่ยเป็นเนื้อเละๆตรงเนี่ยติดกับเปลือกตรงเนี้ยผมว่ากินอันเนี้ยฟินเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบน้อยหน่าตรงเนี้ยตรงนี้เป็นคล้ายๆเนื้อปูเนี่ยมันจะไม่ได้ texture นั้น ก็เดี๋ยวกินให้หมดเลย กินเป็นไอติมนี่คือได้เลยครับไอติมเนื้อน้อยหน่า หมดแล้ว เอามาก็สรุปหน่อยดีกว่าเฮ้ยผมชื่นชมเลยนะ สองอันเนี้ยก็ดูจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นเนื้อทุเรียนแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณยัดแอลมอนด์เข้าไปได้ยัดมะพร้าวเข้าไปได้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เนื้อทุเรียนที่เป็นแบบทุเรียนสดๆอ่ะ แต่ด้วย texture แล้วอ่ะมันเป็นเนื้อทุเรียนเลยนะ อันเนี้ยก็เป็นเนื้อน้อยหน่าเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อน้อยหน่าส่วนที่เนี่ยอยู่ตรงกลางอ่ะมันคือเนื้อน้อยหน่าตรงขอบอ่ะไม่ใช่เนื้อน้อยหน่าตรงกลางอ่ะส่วนมะม่วงกับทุเรียนอันเนี้ยจะมีความเป็นไอติมมากกว่าแบบมากๆเลยมันจะมีความเป็นไอติมมากกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้จะดูเป็นแบบเป็นเนื้อผลไม้มากกว่านะใน feel ที่ผมสัมผัสได้เมื่อกี้ครับคือกินนิดๆหน่อยๆซึ่งสองอันเนี้ยจะมีความเป็นทุเรียนแบบเละๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงสุกแบบสุกเละๆเหมือนกันโหซึ่งชื่นชมมากชื่นชมมากเหมือนไอติมมะม่วงกับไอติมทุเรียนที่เป็นเนื้อมะม่วงเนื้อทุเรียนจริงๆอ่ะส่วนอันนี้ก็เหมือนไอติมทุเรียนนะ มีการแต่งรสแบบกินกับช็อกโกแลตกินกับมะพร้าวอะไรเงี้ยเจ๋งดีเคสรุปพวกนี้นะแท่งละเกือบเกือบร้อยครับร้อยนิดๆไม่เสียดายตังค์นะครับผมสามารถที่จะไปหยิบซื้ออีกแท่งหนึ่งมากินได้ถ้าเกิดรู้สึกอยากกินคิดว่าเป็น product ที่คุ้มค่านะคุ้มค่าในการแบบเฮ้ยเปิดโลกแล้วก็คุ้มค่าด้วยตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะเป็นเนื้อผลไม้จริงๆอ่ะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ผลไม้ทุเรียนแช่เยือกแข็ง ชื่อคลิปทุเรียนแช่เยือกแข็งแล้วกันเพราะว่าแบบเฟี้ยวฟ้าวดิผมชอบคำนี้แช่เยือกแข็งเนี่ยนะเขาเขียนนะทุเรียนหมอนทองแช่เยือกแข็ง ผมซื้อว่าคำนี้เลยนะ โอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มี Facebook มี Instagram มี TikTok ไปตามได้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย ว้าวว้าว